สามกล่องนี้เราจะเอาใส่ตู้เย็นนะคะ ส่วนหมูสับเดี๋ยวเราจะเอามาหมักก่อนนะคะ เอาไว้ทำมื้อเที่ยง เกือบลืมวุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นกับแครอท มื้อเช้าจะทำสลัดแตงกวาไข่ต้มนะคะ แล้วก็ใส่ปูอัด เดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟสักหนึ่งนาทีนะคะ อุ่นแป้งต่อนะคะ เป็นแป้งต่อจากข้าวโพด มันก็จะสีเหลืองๆ หั่นปูอัดนะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทานกับแป้งต่อ แป้งตอมันไม่อร่อยอ่ะ อันนี้มันแบบแข็งอ่ะ มันไม่เหมือนที่เราเคยกินประจำอ่ะ แต่อันนี้อร่อย กินไม่ได้อ่ะ น้ำหอมจากเกาหลีนะคะ ที่เราซื้อมา ยังไม่ได้แกะ เพราะว่าจะห่อของที่ซื้อมาจากเกาหลีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยของแทมบูรีนเราก็ซื้อมาสามกลิ่น ยืนทำอาหารทุกมื้อนะคะ ก็มีอาการปวดเมื่อยกันบ้าง ช่วงพักเราก็มีเครื่องนวดเท้ามาช่วยบรรเทาอาการเมื่อย ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Philips Massager รุ่น พี พี เอ็ม หกสามสามหนึ่ง นวดและประคบร้อนแบบ ทู in วัน ตัวเครื่องนะคะ เขาก็จะควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรล ตัวรีโมทนะคะก็จะมีปุ่มเปิดปิด นวดเท้า นวดขา ปรับเปลี่ยนการนวดได้สองระดับ และมีปุ่มสำหรับการประคบร้อน ตัวนี้นะคะน้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายได้ง่าย ตัวเครื่องพลิกกลับด้านได้ แค่เสียบปลั๊กนะคะ เราก็ใช้งานได้เลย วิธีการใช้งานนะคะ เราก็กดปุ่มเปิดปิด ต้องการนวดเท้านะคะ ก็กดปุ่มนี้ ช่วยผ่อนคลายด้วยหัวนวดไบโอนิก จำลองสัมผัสแบบมือมนุษย์ นวดแบบลงลึก ถ้าเราต้องการนวดต้นขานะคะ เราก็แค่พลิกกลับด้าน แล้วก็กดปุ่มนวดขา หากต้องการนวดน่องนะคะ เราก็สามารถเอามาวางไว้บนโซฟาได้เลย ปรับได้ไม่ว่าจะนั่งหรือเอนนอนอยู่ ช่วยให้เราผ่อนคลายได้เยอะมากๆ ใครที่ยืนนานๆ หรือมีอาการปวดขาหรือเมื่อยเท้านะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ผ่อนคลายได้ ตัวเครื่องใช้งานง่ายมากๆ เป็นไอเทมที่ควรมีติดบ้าน สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok หรือว่าตรงตะกร้าใน YouTube ได้เลยนะคะ